ราคาบิตคอยน์พุ่งแตะ สี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์อย่างรุนแรงมูลค่าตลาดคริปโตฟื้นตัว หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ หลังจากที่ราคาบิตคอยน์นั้นได้ร่วงลงมาอย่างรุนแรงเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ ตอนนี้ดูเหมือนว่าราคา บี ที ซี ได้มีการฟื้นตัวกลับมาที่ระดับ สี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์แล้ว บิตคอยน์แตะ สี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์กราฟ บี ที ซี ยู เอส ดี จาก TradingView เผยให้เห็นว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ราคาของบิตคอยน์ได้ร่วงลงไปต่ำกว่าระดับ สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์หลังจากที่ไม่สามารถยืนอยู่เหนือ ห้าหมื่น ดอลลาร์เอาไว้ได้ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาราคา บี ที ซี ได้มีการร่วงลงไปแตะ สี่หมื่นหกพันสามร้อยเก้า ดอลลาร์หรืออย่างรุนแรงแต่ภายหลังจากนั้นในวันถัดไปราคาก็เริ่มมีการฟื้นตัวเรื่อยๆจนมาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันสิบสี่ ดอลลาร์ในขณะที่กำลังรายงานข่าวอยู่นี้ การร่วงลงของราคาบิตคอยน์นั้นเกิดขึ้นท่ามกลางความไม่แน่นอนของนโยบายการเงินจากเฟดที่ทำให้นักเทรดหลายๆคนที่ไม่ต้องการเสี่ยงรับผลกระทบทำการเทขายเหรียญของพวกเขาออกไปเพื่อดูสถานการณ์ แต่ดูเหมือนว่ามันจะคลี่คลายลงแล้ว อัลทีคอยส์ไม่เห็นอะไรนอกจากสีเขียว นอกเหนือจากบิตคอยน์ที่ราคาเพิ่มขึ้นแล้วเรายังได้เห็นการเพิ่มขึ้นของราคา อี ที เอช ด้วยเช่นกันโดยราคาของมันได้กลับมาอยู่ที่ สามพันสองร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์ในขณะที่กำลังรายงานข่าวอยู่นี้ ส่วนคาร์ดาโนนั้นก็มีการปรับตัวขึ้นที่ราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาโดยราคาของมันได้เพิ่มขึ้นเหนือ สองดอลลาร์แปดสิบเซนต์หลังจากลดลงต่ำกว่า สองดอลลาร์หกสิบเซนต์เมื่อไม่กี่วันก่อน Binance Coin สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ใกล้กับ สี่ร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ Polkadot สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าใกล้ ยี่สิบหก ดอลลาร์ Uniswap ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่เหนือ ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์และ Bitcoin Cash สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หกร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ส่วนเหรียญที่มีการเพิ่มขึ้นของราคาที่ค่อนข้างน่าประทับใจนั้นก็คือ Ripple หกเปอร์เซ็นต์ Dogecoin หกเปอร์เซ็นต์ Luna หกเปอร์เซ็นต์ และ Solana แปดเปอร์เซ็นต์ ที่น่าสนใจคือโซที่เคยทำสถิติสูงสุดตลอดกาลกลับอยู่ที่ เก้าสิบ ดอลลาร์เท่านั้น